สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ อยู่ที่บ่อลูกรังพี่น้องนะครับจานเปียกประจำการตักลูกรังครับวันนี้ทีมงานลุกดุดินด่วนครับ มาดูว่าวันนี้จานเปียกจะตักจบไหมครับ อยู่ที่รถสิบล้อด้วยพี่น้องถ้าวิ่งเร็วก็จบครับวันนี้ อยู่กับทีมงานดุกดุยดินด่วนเหมือนเดิมครับพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนครับหกล้อวิ่งดินไม่ได้พี่น้อง หน้าฝนเขาหว่านข้าวหว่านน้ำหมดแล้วครับ เหลืองานนอกพี่น้องนี่ วันนี้ตักลูกรังครับ ใส่ประมาณสิบ สิบตักนะเพื่อนๆนะ นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของน้ำหนักครับไม่มีเกินนะ ตักหนึ่งก็ประมาณประมาณตันกว่าๆครับ ถือว่าประมาณตันหนึ่งพี่น้อง ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า นะครับไม่เกิน หนึ่งจุดห้า คิวก็แล้วกันแหละพี่น้อง สิบตักก็ประมาณสิบกว่าตันครับ โกเบโก้ เอช เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม รุ่นแปดครับ ถือว่าตักดินได้คล่องแคล่วว่องไวเลยทีเดียวนะพี่น้องสำหรับอาจารย์เปียก ต่อเนื่องเลยพี่น้องนะครับสิบล้อประมาณหกเจ็ดคันครับ ดูทางนี้ก่อนดูทางนี้ก่อนโอ้ลูกพี่ หน้าจมครับหน้าจมครับนี่โอ้ เอา โอ้หน้าจมเพื่อนๆ เสียท่าแต่เช้าเลยครับนี่ ไอ้ โอ้ ขึ้นไปนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว พลาดท่าแต่เช้าเลยเพื่อนๆนี่โอ้ หน้าจมครับ